คุณชูชาติ กัลมาพิจิตรผู้ก่อตั้งปางช้างแม่สาเมื่อปี 2519 เป็นคุณพ่อของพี่อ๋อย นะคะท่านได้เสียชีวิตในปี 2562 เดือนมกราคมนะคะ ก็ประมาณสัก3 ปีครึ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการจัดการทรัพย์สินน่ะเราก็พบว่ามีพินัยกรรมที่คุณพ่อทำไว้นะคะอันนี้เราไม่ได้ยุ่งกับเรื่องพินัยกรรมเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการจัดการมรดกเนี่ย พี่อ๋อยได้ ยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดกโดยไม่มีพินัยกรรม ตั้งแต่ปี 62 ตั้งแต่ปี 62 ตามสิทธิ์ของ ลูกคนโตหรือว่าผู้สืบสันดานหรือว่าทายาทของคุณชูชาตินะคะได้ยื่นเพราะว่า ในพินัยกรรมเนี่ยเราไม่อาจจะรู้ได้เลยว่าพ่อจะให้ใครเป็นหรือว่าเนื้อหาในพินัยกรรมจะเป็นยังไงเพราะว่าขณะนั้นน่ะยังไม่ได้เปิดพินัยกรรมพี่อ๋อยก็ยื่นไปก่อนเลยนะคะยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดกเปิดพินัยกรรมออกมาแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่ได้มีชื่อพี่อ๋อยเป็น ผู้จัดการมรดกแต่ว่ามีชื่อน้องชายกับมีชื่อภรรยาอดีตภรรยานะคะ ทีนี้น้องชายพี่อ๋อยเนี่ยคุณเชิดศักดิ์ กัลมาพิจิตรเนี่ยเขาขอถอนในการเป็นผู้จัดการมรดกขอให้พี่สาวเป็นแทน อันนี้สิทธิ์มาละจากน้องชายนะคะ แล้วก็ ตอนหลังเนี่ยก็มีคำสั่งศาลเมื่อปลายปี 62 ประมาณเดือนตุลาคมวันที่ 16 เนี่ยมันจะมีการทำสัญญาประนีประนอมเรื่องทั้งหุ้นที่พี่อ๋อยไม่ได้ถือหุ้นมีหุ้นพี่อ๋อยหายการที่หุ้นหายทำให้ไม่มีสิทธิ์ในการบริหารปางช้างแม่สามันก็มีเรื่องฟ้องร้องกันในที่สุด ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลณขณะนั้นเนี่ยก็ได้นัด ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาประนีประนอมยอมความกันก็ออกมาเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความลงวันที่ 16 ตุลาคมปี 62 ซึ่งในนั้นอาจจะมีรายละเอียดเยอะมากเลยแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือหุ้น 50,000 หุ้นเนี่ยท่านก็บอกว่าเอามาเกลี่ยให้กันเลยเอามาให้เลยนะคะไม่ต้องฟ้องกันละก็ให้พี่อ๋อยมา 12,000 หุ้น ให้อดีตภรรยา 10,000 หุ้นแต่เขาขอเพิ่มก็เขาได้ไปอีก500หุ้นเป็น 10,000 กับ 500 หุ้นนะคะแล้วก็เกลี่ยที่เหลือก็เกลี่ยเฉลี่ยกันไปในกลุ่มพี่น้อง แล้วก็มีเรื่องของการบริหาร3บริษัทของคุณพ่อก็คือบริษัทปางช้างแม่สาจำกัดบริษัทรินดารีสอร์ทน้ำดื่มเอเล่ให้นางอัญชลี กัลมาพิจิตร เป็นผู้บริหารทั้ง3บริษัทนะคะทั้ง3บริษัทแล้วก็หลังจากนั้นก็ ให้ มีผลในเรื่องของการจัดการทรัพย์มรดกด้วยก็คือให้เป็น2คน ให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยมี2คนก็คือนางอัญชลี กัลมาพิจิตรกับนาง ที่เป็นอดีตภรรยาของพ่อนะคะ พี่อ๋อยอ่ะก็ไปยื่นจะจัดการทรัพย์สินนะปี 62 แล้วตอนนั้นนะคะ แต่ว่านัดแล้วคู่ ผู้จัดการมรดกร่วมเนี่ยไม่มา ผู้จัดการมรดกร่วมก็ไปขออุทธรณ์ขอเป็นคนเดียวขอเป็นคนเดียวตั้งแต่นั้นมาแล้วเราก็เกิดสถานการณ์โควิดนะศาลท่านก็ปิดศาลบ้างอะไรบ้างแบบนี้มันคือเหตุการณ์มันรุนแรงในเรื่องของโรคโควิด ทำให้ศาลอุทธรณ์ ท่านลง มาอ่านคำพิพากษาเมื่อปี 64 นะคะให้ยืนตามศาลชั้นต้นก็คือให้เป็น2คนให้เป็นผู้จัดการมรดกทั้งคู่นะคะ พี่อ๋อยก็คิดว่าจะได้จัดการละเพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตลำบากมากแล้วก็เราไม่ได้จัดการทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรเป็นของปางช้างแม่สาเลยแล้วเราต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาบริหารจัดการนักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะคะ ทีนี้เขาก็มีสิทธิฎีกา เขาก็ขอใช้สิทธิฎีกาหลังจากอุทธรณ์แล้วก็เขาใช้สิทธิฎีกาก็ยื่นเอกสารไปที่ศาลฎีกาเพราะฉะนั้นเราต้องรอฟัง ศาลฎีกาว่าท่านจะรับ ไปพิจารณาหรือไม่อย่างไรแล้วก็ ท่านจะตัดสินว่าอย่างไรถ้ามิถุนายนปี 65 ศาลฎีกาก็ส่งคำสั่งส่งเอกสารมาที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็อ่าน ความเห็นหรือว่าการตัดสินของศาลฎีกาที่ศาล จังหวัดเชียงใหม่ผลก็ปรากฏว่าศาลฎีกาไม่รับคำฟ้อง ไม่รับคำฟ้องไม่รับเรื่องนะคะก็ทำให้คดีเนี่ยสิ้นสุด ที่ศาลอุทธรณ์และศาลชั้นต้นของจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เลยได้เป็นเอกสารมาในวันที่ 15 มิถุนายนว่าคดีสิ้นสุดแล้วแล้วก็ให้ทั้งนางอัญชลีแล้วก็อดีตภรรยาของคุณพ่อเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกันแล้วก็ไปจัดการทรัพย์สินตามพินัยกรรมไม่มีข้อแม้อื่นนะคะตามพินัยกรรมของนายชูชาติ กัลมาพิจิตรซึ่ง มีทั้งสมบัติ ทรัพย์ที่อยู่ในพินัยกรรมและทรัพย์ นอกพินัยกรรมตอนนี้เราเจอทรัพย์นอกพินัยกรรมด้วยนะคะเราก็ทำรายการไป230รายการยื่น ศาลจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้วศาลประทับรับตารับทราบแล้วว่าเราจะต้องจัดการภายใน1ปีภายใน1ปีช่วยกันที่จะมอบให้ทายาทแล้วก็นำเรียนศาลในแต่ละช่วงก็คือทำเป็นรายการแล้วเราก็ต้องไปเช็คว่า สมบัติหรือว่าทรัพย์ตรงนี้ตัวนี้มันยังอยู่ไหมแล้วก็เอาให้ตามรายชื่อของคนที่ได้รับในพินัยกรรมแล้วก็ถ้าทรัพย์นอกพินัยกรรมเนี่ยเราก็จะต้องหารกันตามจำนวนของทายาทให้มันเท่ากันค่ะ พี่ก็อยากจะจัดการให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันเป็น ผลประโยชน์ของทายาททุกคนตามกฎหมาย โดยเฉพาะในพินัยกรรมเนี่ยบริษัทปางช้างแม่สาเนี่ยเหมือนเป็นทายาทคนหนึ่งของคุณพ่อนะคะซึ่งจะต้องได้รับโอน ช้าง ได้รับโอนเงิน ได้รับโอนที่ดิน ได้รับโอนรถ ที่ใช้อยู่ในปางช้างทั้งหมดตอนนี้นะคะ มาเพราะที่ผ่านมาเราจัดการอะไรไม่ได้เลย แล้วโดยเฉพาะที่เช่าของราชพัสดุก็ยังเป็นชื่อคุณพ่ออยู่ แล้วเราก็จ่ายเงินเป็นรายปี คือทุกอย่างเนี่ยมันต้อง move on แล้วอะค่ะ มันถึงจะต้องมีการพัฒนาแล้ว เพราะว่าเราอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราถอยหลัง แล้วมันก็ทำให้เราทรุดโทรมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเราต้องมีการจัดการเรื่องสถานที่ แล้วก็มีการจัดการเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะ2-3 ปีที่ผ่านมาที่โควิดทำเนี่ย มันทำให้มันทำความรุนแรง มันไม่ คือมันทำให้ ธุรกิจท่องเที่ยวที่เราทำเนี่ย มันพังแล้วมันก็ทำให้หลาย ๆ อย่างระบบมันต้องเปลี่ยนเป็น new normal เราต้องคิดใหม่ทำใหม่ว่าเราจะเลี้ยงช้างยังไง เพราะว่าช้างของเราเนี่ยเลี้ยงมา 46 ปีจะ 50 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช้างเราเนี่ยไม่เหมาะที่จะมาโชว์หรือว่าจะมาใส่แหย่งรับนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ย เกินครึ่งอะค่ะ เกินครึ่งนะคะ เพราะว่าแก่พี่อ๋อยถึงต้องทำบ้านพักช้างสูงวัยถึง2ที่ด้วยกัน ส่วนหนึ่งก็เล็ก ส่วนหนึ่งก็แก่ ส่วนหนึ่งก็เป็นช้างงานะคะ ซึ่งจะเอามาให้นักท่องเที่ยวเล่นชมใกล้ๆก็ไม่ได้นะคะ ช้างของปางช้างแม่สาตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 68 เชือก เป็นครอบครัว เป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นคำว่าครอบครัวเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้เลือกว่า ช้างเราไม่ได้คัดช้างเข้ามาเป็นตัวตัว มันเป็นช้างที่อยู่ที่นี่มานานแล้ว แล้วก็เขาเป็นครอบครัวใหญ่แล้วมีช้างลูกคอกแบบนี้33 เชือก ซึ่งอายุมากสุดก็ประมาณ 20 กว่าปี คือช้างรุ่นแรกที่เกิดที่ปางช้างแม่สาคือประมาณ23 ปีที่แล้ว 23 ปีที่แล้ว และน้องเล็กก็คือ 5 ขวบในวันนี้นะคะ มันก็เลยทำให้การจัดการมันจะต้องปรับเปลี่ยนตามกลไกของเศรษฐกิจ หรือว่ากลไกของการตลาดณปัจจุบันค่ะ ของกฎหมายเนี่ยก็คือ 1 ปีหมายความว่าตอนนี้พี่อ๋อยลงมือละนะคะ คือผ่านมาเข้าเดือนที่2แล้ว พี่อ๋อยก็ไปเช็คที่ดินจังหวัดที่ดินอำเภอ ไปเช็คเรื่องเงินในธนาคารว่า มีกี่บัญชีแล้วแต่ละบัญชีอ่ะมันมีเยอะมาก มีทั้งกระแสรายวัน มีทั้งออมทรัพย์ มีทั้งฝากประจำนะคะแล้วก็มีแต่ละบัญชีเนี่ย มันเหลือเท่าไหร่ต้องมารวมกันต้องมาบวกกัน อะไรพวกนี้ค่ะเป็นเรื่องของผู้จัดการมรดกที่ทำแทนทายาทคนอื่นเท่านั้นเอง คือทายาทมี6คนเนี่ยเราก็ไม่ต้องแห่กันไปทั้ง6คน เราก็ไปกันแค่2คน แล้วเราก็ไปทำธุระแทนคนอื่นให้มันเสร็จ ตอนนี้ก็มีเรื่องที่จะต้องเข้าไปที่บ้านกัลมาพิจิตรของคุณพ่อ ซึ่งตั้งแต่คุณพ่อเสียเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปเลย ยังไม่ได้เปิดตู้เซฟยังไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่ดูเรื่องสมบัติคือหมายความว่าสมบัติของคุณชูชาติกัลมาพิจิตรเนี่ยยังไม่ได้ถูกลูกหลานแตะเลย ลูกหลานต้องเข้าไปโดยมีพยานด้วยเข้าไปนะคะเพื่อที่จะไปเปิดตู้เซฟถ่ายรูปบันทึก ให้ถ้าสมมติว่าเป็นเจออะไรที่เพิ่มเติม ก็ต้องยื่นศาลไปอีกว่า มีทรัพย์มรดกเพิ่ม แล้วจะจัดการยังไงเนี่ยค่ะก็จะทำตามกฎหมายอย่างโปร่งใสค่ะ